ขอความปรารถนา
ความปรารถนา
ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้
ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้
จงเป็นผลสำเร็จ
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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
โดยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
โดยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ของพระผู้ปราบมาร
ของพระผู้ปราบมาร
จงทุกประการเถิด
จงทุกประการเทอญ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
ขอให้ทุกท่านอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันลงไปในกลางดวงบุญวางถวายพรันเถิดอา ธุตั้งใจ บูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะ
ก็ขอเจริญพรทุกๆท่านเลยนะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็เป็นวันที่5กันแล้วนะ ก็เป็นวันจันทร์นะ แล้วก็มาเจอกัน นี่เป็นประจำนะทุกวันนะ วันละประมาณ30นาทีนะ ในโครงการการฝึกความดีสากลเพื่อการรักษาศีล 5ให้เป็นนิสัย ของสาธุชนวัดพระธรรมกายเอจิกันนะ แล้วก็ หลวงพี่ก็มีความรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นนะทุกๆวันนะ เพราะว่าในทุกๆวันเนี่ยเราก็ มีการเทศนะ เทศเราก็ จะได้ดีกับตัวเราเองนะ ก็จะได้มาเล่าสู่กันฟังนะ ในเรื่องของการ รักษาศีลนะ ก็เรามาดูกันนะว่า ครั้งที่เราได้อธิบายไปถึงเรื่องของศีลห้าแล้วนะ ว่า มีอะไรกันบ้างนะนั่นก็คือการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามนะแล้วก็ไม่พูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อนะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ การไม่ดื่มสุราเมรัยยาสิ่งเสพติดทุกชนิดนะ ซึ่ง วันนี้ก็จะมาเล่าถึงเรื่องของ แนวคิดและก็ทฤษฎีนะแนวคิดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว ท่านก็ได้ให้ทฤษฎีคือความดีพื้นฐานสากล5ประการ คือคุณลักษณะพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนต้องมีนะเพื่อพัฒนาตนเองให้มีคุณภาพแล้วก็พัฒนาสังคมให้มีความเจริญงอกงามแล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข โดยคุณลักษณะเหล่านี้เนี่ยจะต้องฝึกฝนเป็นประจำทุกวันนะให้เป็นนิสัยผ่านห้องต่างๆในชีวิตประจำวันนะ ทั้ง5ห้องเลยคือ1ห้องนอนห้องน้ำห้องแต่งตัวแล้วก็ ห้องอาหารแล้วก็ห้องทำงานแล้วก็ห้องเรียนนะ ความดีพื้นฐานสากล5ประการเนี่ยประกอบด้วย1นะความสะอาด2ความเป็นระเบียบ3ความสุภาพนุ่มนวล4ความตรงต่อเวลาแล้วก็5เรื่องของสมาธินะ ในเรื่องของความสะอาดนะก็หมายถึงว่าการที่เราทำความสะอาดแล้วจะได้ไม่มีปราศจากสิ่งแปลกปลอม อาจจะทำให้สูญเสียคุณภาพนะ2ก็คือความเป็นระเบียบนะหมายถึงเป็นไปในทางทิศทางเดียวกันถูกลำดับเป็นแถวเป็นแนวนะ ไม่ขัดขวางหรือไม่สับสนนะ3นะคือความสุภาพนะ ความสุภาพเนี่ยหมายถึงความสามารถในการควบคุมกิริยาทางกายวาจาใจของเราเนี่ยให้เป็นปกตินะไม่ทำให้ผู้อื่นเนี่ยเกิดความรู้สึกในทางที่ ไม่ดีนะ4ความตรงต่อเวลาก็หมายถึงความสามารถในการควบคุมตนเองนะในการเริ่มทำเลิกงานนะหรือการ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการตื่นนอนล้างหน้าแปรงฟันนะให้เป็นไปตามกำหนดนะ5คือการมีสมาธินะก็คือหมายถึงความสามารถในการควบคุมจิตใจอารมณ์ให้ตั้งมั่นเป็นหนึ่งนะเพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์ผ่องใสขึ้นจากภายใน ดังนั้นเนี่ยความดีพื้นฐานสากล5ประการเนี่ย หากเราฝึกอยู่เป็นประจำนะจะทำให้เรามีพื้นฐานเบื้องต้นที่จะ พัฒนาตนเองนำไปสู่การเป็นผู้ที่ยึดมั่นในพระรัตนตรัยทำให้เรามีจิตใจที่ผ่องใส แล้วก็จะทำให้เรามีนิสัยเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพชีวิตขั้นพื้นฐานที่ดีต่อไป ดังนั้นเนี่ยความดีพื้นฐานสากล5ประการเนี่ย หากเราฝึกอยู่เป็นประจำนะจะทำให้เรามีพื้นฐานเบื้องต้นที่จะพัฒนาตนเองไปสู่การเป็นผู้ที่ยึดมั่นในพระรัตนตรัยแล้วก็ทำให้เรามีจิตใจที่ผ่องใส แล้วก็จะทำให้เรามีนิสัยเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพชีวิตขั้นพื้นฐานที่ดีต่อไป เมื่อทุกๆท่านเนี่ยได้ทำความดีสากลนะ ก็จะสามารถรักษาศีลห้าได้เป็นนิสัยนะ เพราะว่านิสัยคือความประพฤติทางกายทางวาจาทางใจที่คนเราเนี่ยทำซ้ำๆอยู่เสมอนะมีทั้งคิดซ้ำๆพูดซ้ำๆแล้วก็ทำซ้ำๆจนเกิดเป็นความเคยชินนะต้องทำเป็นประจำนะถ้าไม่ได้ทำเช่นนั้นก็เหมือนจะรู้สึกว่าตนเองเนี่ยขาดอะไรไปเช่นเรารักษาศีลทุกวันนะ เราก็จะสวดมนต์ทุกวันนะแล้วเราก็ อาราธนาศีลนะ แล้วก็พิจารณาศีลว่าวันนี้เนี่ยเราได้รักษาศีลแล้วศีลขาดหรือเปล่านะ ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าสัตว์ไม่ว่าจะเป็นการลักทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นการประพฤติผิดในกาม เราพูดปดพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อหรือเปล่านะ เราจะได้พิจารณาแล้วก็การดื่มสุราเมรัยถ้าเราทำเป็นประจำนะ เราก็จะรู้สึกว่า คืนใดเราเข้านอนนะก็เหมือนเข้านอนยังไม่ได้นะ ก็ จะต้องเราก็สวดมนต์หรือพิจารณาศีลห้าก่อนนะ ถ้าเราไม่ได้ทำนะมันก็เหมือนกับว่าเราอ่ะจะหลับยากนะ แต่ในทางกลับกันแล้วเนี่ยคนที่เคยสูบบุหรี่เป็นประจำประจำนะ เขาก็ถ้าวันไหนมันไม่ได้สูบบุหรี่เนี่ยก็จะรู้สึกหงุดหงิดจนไม่มีสมาธินะแต่คนพวกนี้เนี่ยเขาจะทำผิดศีลนะผิดศีล วันไหนที่ไม่ได้ถูกด่านะหรือว่าวันไหนที่ไม่ได้ด่าคนนะก็จะรู้สึกหงุดหงิดไหม เพราะว่าทำเป็นประจำประจำนะดังนั้นเนี่ยนิสัยของเราถ้าเราฝึก ให้มันดีๆนะ ก็คือการอาราธนาศีลพิจารณาศีลเป็นประจำนะ ว่าวันนี้เนี่ยเราไปฆ่าสัตว์หรือเปล่าไปลักทรัพย์หรือเปล่าไปพูดผิดในกามหรือเปล่านะไปพูด ปดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อกับใครหรือเปล่านะถ้าเราพิจารณาเป็นประจำทุกวันนะเราก็จะมีการพัฒนาตัวเราเองเนี่ยพัฒนานิสัยของเราให้มันดีขึ้นนะ ดังนั้นเนี่ยในโครงการนี้นะอยากให้ทุกๆท่านเนี่ยอยากได้นิสัยดีๆด้วยการคิดดีพูดดีทำดีเป็นปกติแล้วก็สามารถรักษาศีลห้าให้เป็นนิสัยนั้น ต้องฝึกให้มีนิสัยดีคือรักความสะอาดมีความเป็นระเบียบสุภาพตรงต่อเวลาแล้วก็ใจเนี่ยก็จะได้ผ่องใสอยู่เป็นนิจนะ ความคิดคำพูดการกระทำของบุคคลนั้นเนี่ยย่อมดีเป็นปกติและย่อมก่อให้เกิดเป็นประโยชน์ต่อตนเองแล้วก็มหาชน ความสุขนะบุญ และความมีมิตรดีเนี่ยย่อมเกิดแก่บุคคลนี้ นะอย่างไม่ต้องสงสัยเลย นะเพราะเราทำความดีสากลทั้ง5ข้อแล้วเนี่ยก็จะสามารถพัฒนาการรักษาศีลห้าให้เป็นนิสัยได้อีกด้วยด้วยเหตุผลว่า ถ้าเราหนึ่งนะเมื่อเรารักษาความสะอาดทุกวันทุกวันนะก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียน เพราะว่าอะไรเราทำความสะอาดทุกวันปัดกวาดเช็ดถูปัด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 นะ แมลงอะไรเงี้ยมดอะไรก็ไม่มานะ สองนะถ้าเรารักษาความเป็นระเบียบจะทำให้เราเนี่ยไม่อยากไปลักขโมยนะเพราะเราจำของของเราได้ แต่ว่าเอ้ยเรามีแล้วหรือยังนะอยู่ที่ไหนนะหาสะดวกแล้วหรือยังจำได้ไหมนะ ถ้าเราจัดของเป็นระเบียบนะ มันก็จะช่วยให้เราเนี่ย มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ ในการหาสิ่งของต่างๆนะ สามนะเมื่อเรามีความสุภาพนะก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปผิดลูกผิดภรรยาคนอื่นนะแล้วก็สามารถรักษาศีลข้อที่3ในเรื่องของความเจ้าชู้ได้นะ สี่นะเมื่อเรารักษาในเรื่องของความตรงต่อเวลาได้เนี่ยเราก็จะรักษาศีลในข้อที่เราจะไม่พูดโกหกนะ หรือจะไม่พูดหลอกลวงกับผู้อื่นนะ นั่นเองนะ ก็คือเราถ้าเราตรงต่อเวลานะ ก็จะทำให้เราเนี่ย ตรงต่อเวลาอะไรบ้างนะตรงต่อเวลาในการ ตื่นนอนนะตรงต่อเวลาในการทำงานตรงต่อเวลาในการเข้านอนตรงต่อเวลาในการล้างหน้าแปรงฟันนะ แล้วก็ข้อที่5เนี่ย เมื่อเราได้ฝึกสมาธิเป็นประจำเนี่ยใจจะเกิดความผ่องใสของใจ จนเราเนี่ยจะรักษาศีลในข้อที่ไม่ดื่มสุราแล้วก็ยาเสพติดได้เพราะว่า เราอยากจะรักษาใจเนี่ยให้เกิดความผ่องใสอยู่เสมอ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราได้ฝึกสมาธิเป็นประจำประจำนะ เหมือนหลวงพี่นะตอนนี้ตา ใก <laughs> ล้จะหลับแล้วนะ ก็นั่งทำ มาตลอดนะ รู้สึกเหนื่อยๆนะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะ ก็ ทำงานยังไงก็ สักวันหนึ่งนะมันก็คงจะหมดนะ อันนี้ก็ต้องมานั่งรับบุญด้วยนะ ก็ไม่ได้เทศอย่างเดียวอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้อง มีหลักปฏิบัตินะสามารถปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้นะ การปฏิบัติเพื่อให้ผ่าน5ห้องชีวิตนะมีองค์ประกอบดังนี้นะก็คือการฝึกฝนนิสัยผ่านห้องต่างๆในชีวิตประจำวัน5ห้องคือ1เนี่ยห้องนอน2ห้องน้ำ3ห้องแต่งตัว4ห้องอาหาร5ห้องทำงานหรือห้องเรียนนะ ห้องนอนเนี่ยก็เราจะได้ฝึกทำใจให้ว่างๆนะทำสมาธิล้างใจให้สะอาดนอนได้เต็มที่และฝึกตื่นให้เป็นเวลานะแล้วก็เก็บที่นอน2นะห้องน้ำนะก็ฝึกการใช้น้ำอย่างประหยัดเกรงใจคนอื่นรักษาเวลาการฝึกล้างห้องน้ำเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยล้างห้องน้ำเป็นนะล้างห้องน้ำให้สะอาดนะแล้วก็จะช่วยฝึกให้เราเนี่ยไม่ดูถูกคนนะแล้วก็เป็นคนที่ไม่เลือกงานไม่มีทิฐิด้วยนะ 3ห้องแต่งตัวนะฝึกให้รู้จักตัดใจนะเสื้อผ้าไม่ใส่ก็ต้องทิ้งนะเสียสละให้คนอื่นใช้สิ่งของต่างๆอย่างพอดีตัวนะไม่ใช่จะใช้ชีวิตแย่ๆนะแต่เท้าเนี่ยเรามีแค่สองข้างนะจะมีรองเท้ามากมาย ทำไมนะ ก็ มีรองเท้ามากมายไปทำอะไรนะหนึ่งนะก็รองเท้าเนี่ย ก็อันที่หนึ่งเนี่ย หนึ่งรองเท้าก็สำหรับอยู่ใช้ในบ้านสองนะรองเท้าเราสำหรับเดินไปข้างนอกนะ เราก็ต้องแยกประเภทรองเท้าให้มันถูกนะ ก็สำหรับใส่ในบ้านเราก็ใส่ในบ้านนะ เขาเรียกว่า slipper นะ พอเราไปใส่ข้างนอกเขาก็เรียกว่าคึสึนะรองเท้าที่สำหรับใส่ข้างนอกนะแต่พอเป็นหน้าร้อนเราก็ใส่รองเท้าแตะได้แต่พอเป็นหน้าหนาวเราก็ใส่รองเท้าผ้าใบได้ก็ใส่ให้มันถูกฤดูกาลนะ ในการใช้ให้ถูกประเภท ของรองเท้านั่นเองนะ หรือไม่ก็เป็นเสื้อผ้านะเสื้อผ้าเราก็ต้องใส่ให้ถูกฤดูนะใส่เสื้อผ้าชุดบางๆนะก็ใส่ในช่วงหน้าร้อนจะใส่ชุดเสื้อบางๆตอนหน้าหนาวหิมะตกเงี้ยมันก็ไม่ถูกกาลเทศะนะคือใส่เราก็ให้มันถูกกาลเทศะนะให้กับถูกเหมาะกับสภาพอากาศฤดูใบไม้ผลินะแล้วก็ใส่เสื้อผ้าหนาขึ้นมานิดนึงนะส่วนฤดูหนาวเราก็ใส่เสื้อผ้าโค้ทเสื้อผ้า นุ่งห่มให้มัน ดีๆนะแล้วก็อันสุดท้ายใส่เสื้อหน้าร้อน แล้วก็ใส่เสื้อให้มันเหมาะสมนะ ให้เหมาะกับภูมิอากาศซึ่งประเทศไทยเราเองเนี่ย เราก็ ใช้เพียงแค่ 3-4 ชุดนะก็มีชุดนอนนะชุด ทำงานชุดอยู่บ้านนะแล้วก็ชุดข้างนอกส่วนพระภิกษุนะก็ ใส่ผ้า3ผืนนะ ก็คือมีจีวรนะ มีอังสะแล้วมีสบงนะแล้วก็มีสังฆตินั่นเอง ทีนี้คำถามถามว่า พระอาจารย์ครับพระอาจารย์ตอนช่วงหน้าร้อนเนี่ยก็มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่พอเริ่มฤดูใบไม้ผลิแล้วเนี่ยหรือเข้าฤดูหนาวแล้วเนี่ย หลวงพี่ก็จำเป็นนะที่จะต้องใส่ถุงเท้าเนี่ย ให้มันหนาๆนะถุงเท้าก็หนาๆนะตั้ง 3-4 คู่เลยทีเดียวนะ ก็ไม่ได้เปิดแอร์อะไรนะเพราะว่าจะได้ประหยัดค่าน้ำประหยัดค่าไฟให้กับวัดนะ ก็ใส่ชุดหนาๆนะใส่หมวกนี้ใส่หมวกหนาๆ นะแล้วก็ ใส่เวลานอนเนี่ยก็ตอนหน้าหนาวเนี่ยเราก็ต้อง นอนด้วย ผ้าห่มไฟฟ้านะบางท่านก็เปิดแอร์นะแอร์อุ่นนะ ก็ให้มันพอเหมาะพอดีนะกับตัวของเราเองนะ 4นะห้องอาหารนะ ห้องอาหารเราก็ฝึกการทานอาหารเนี่ย ให้นั่งพร้อมหน้ากันรู้จักแบ่งปันนะตักข้าวแล้วก็ต้องกินให้หมดนะ ดังนั้นเนี่ยต้องตักให้มันพอดีนะแล้วเราก็ตักให้พ่อให้แม่ก่อนนะหรือเราตัก ให้คนอื่นก่อนนะ มีไข่พะโล้เนี่ยมีอยู่2ฟอง นั่งกันอยู่4คนเนี่ย คำถามว่าถามว่าเราจะจัดการยังไงนะเราก็ต้องบอกเลยบอกว่า ถ้าเราเป็นเด็กนะเราเป็นเด็กเราก็ต้องหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องแบ่งกันคนละครึ่งฟองนะ อันที่หนึ่งก็ต้องตักให้แม่ก่อนสองก็ตักให้พ่อนะสามนะก็ตักให้พี่นะ สี่ก็ตักให้ตัวเองนะทำอย่างเงี้ยให้เป็นนิสัยนะ ให้คนอื่นก่อนนะเช่น เวลาเข้าออกลิฟต์เนี่ยก็ให้ภันเตก่อนนะหรือผู้มีอาวุโสก่อนหรือคนที่มีครรภ์แก่ชราเนี่ย ให้เข้าลิฟต์ก่อนนะส่วนตัวของเราเองนะเราก็ ในฐานะที่เราเป็นเด็กเนี่ยเราก็ไปยืนอยู่หน้าลิฟต์นะแล้วก็คอยกดลิฟต์นะถ้าเขาไม่มีพนักงานกดลิฟต์เนี่ยแล้วก็เราในฐานะที่เราเป็นเด็กเนี่ยเราก็ไปกดลิฟต์ให้ จะเลือกดูว่า ท่านครับคุณครับนะไปชั้นไหนกันดีครับนะแล้วก็ลองถาม คนข้างๆดู ชั้น4ชั้น3นะ บางคนก็บอกว่าชั้น1นะ ถ้ามันลงก็อยู่ชั้น1มันก็อยู่ชั้น1อยู่แล้วนี่นะ ก็ต้องไปชั้น5หรือใช้ไปดาดฟ้าละกันนะ ก็ต้องให้คนอื่นเขาก่อนนะในฐานะที่เราเป็นเด็กนะ ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วนะเราก็ดูว่ามีเด็กมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะถ้าเราเป็นผู้ มีนิสัยดีเนี่ยแล้วก็เป็นผู้ที่ service ก็ได้นะมันก็ไม่มีปัญหาอะไร นะแล้วก็คนอื่นเขาจะได้ดูตัวของเราเนี่ยว่าเป็นคนดูดีด้วยนะช่วยเหลือผู้อื่นนะ5คือห้องทำงานนะก็ต้องฝึกจัดลำดับความสำคัญนะอย่าให้มีอะไรมาลกบนโต๊ะทำงานนะกระดาษที่กองเต็มโต๊ะเนี่ยก็บอกเป็นสิ่งที่เราบอกนิสัยที่เราไม่ตัดสินใจหรือไม่มั่นคงทางใจนะกลัวไม่มีข้อมูลอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นเนี่ยห้องทำงานหรือห้องเรียนเนี่ยเราก็ จัดให้มันเรียบร้อยนะให้มันถูกต้องนะให้มันเหมาะกับ โต๊ะทำงานของเรานะ แล้วก็มี หลวงพี่ก็มีโน้ตบุ๊กนะแล้วก็มีหน้าจออีกหนึ่งหน้าจอนะ ก็เพื่อที่เอาไว้สำหรับทำซูนะก็มันก็ต้องใช้ 2-3 หน้าจอในการทำงานนะ ก็จะมีสายระยงระยางนิดนึงนะก็คือมันจะมีสายเกี่ยวกับเรื่องของกล้องนะกล้องเราก็ต้องทำให้มันดีนะให้มันสวยให้มันงามนะ แล้วก็จัดให้เป็นระเบียบนะคนข้างหลังเขามาโอ้สวยจังเลยดูดีจังเลยนะเขาก็จะอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุนะ ดังนั้นเนี่ยห้องทำงานนะหรือห้องเรียนของเรานะเราก็จัดให้มันเหมาะให้เหมาะสมนะ ทั้งห้องนี้เนี่ย ก็จะสามารถฝึกให้สาธุชนนะ วัดพระธรรมกายไอจิเนี่ยเป็นคนที่รักษาความสะอาดนะมีความเป็นระเบียบวินัยตรงต่อเวลาแล้วก็สุภาพแล้วก็ฝึกสมาธิให้ใจสะอาดได้นะโดยเริ่มจากที่บ้านนะเมื่อเราได้ฝึกนิสัยได้เป็นอย่างดีแล้วเนี่ยจะเป็นการส่งเสริมนะให้เราเนี่ยได้เป็นทางมาแห่งโภคทรัพย์ด้วยนะ แล้วก็อยู่ร่วมกันกันอย่างมีความสุขด้วยนะภายในครอบครัวก็จะมีการเคารพซึ่งกันและกันแม้ละโลกไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้ไปสวรรค์นะจะได้ไม่เป็นคนหลงลงลืมๆนะแล้วก็สามารถเกื้อกูลประโยชน์ให้แก่ตนเองแล้วก็สังคมและสิ่งแวดล้อมได้อย่างเต็มที่เลยนะ ก็ ส่วนขอบเขตด้านเนื้อหานะในของพระไตรปิฎกเนี่ยก็ยังมีกล่าวถึง เรื่องของศีลห้าด้วยนะ บอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุอบรมอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8ทำให้มากซึ่งอริยมรรคมีองค์8เนี่ยก็อาศัยศีล ตั้งอยู่ในศีลนะในปฐมพลกรณียสูตรนะ สังยุตตนิกายนะ มีอีกเรื่องหนึ่งนะ ท่านทั้งหลายพึงศึกษาศีลในศาสนานี้ด้วยว่าศีลเนี่ยย่อมนำสมบัติ ทั้งปวงมาให้ในโลกนี้ นักปราชญ์เมื่อปรารถนาความสุข3ประการคือความสรรเสริญความปลื้มใจความบันเทิงในสวรรค์เมื่อละไปแล้วนะพึงรักษาศีลศีลย่อมได้มิตรมากนะ เป็นท่าอย่างลงมหาสมุทรคือนิพพานเป็นอาวุธอย่างสูงสุดนะแล้วก็เป็นอาภรณ์อันประเสริฐที่เป็นเสบียงอันเลิศนะในศีลวเถระคาถานะขุททนิกาเถระคาถานั่นเองนะฉบับภาษาไทย มีอีกเรื่องหนึ่งนะในเวรุทวารสูตรนะ ดูก่อนพราหมณ์และคหบดีนะทำปริยายที่ควรน้อมเข้ามาในตนคืออยากเป็นอยู่ไม่อยากตายนะรักสุขเกลียดทุกข์นะเมื่อเห็นดังนั้นเนี่ยตนเองย่อมงดเว้นจากการฆ่าสัตว์และชักชวนผู้อื่นไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามแล้วก็ไม่พูดเท็จแล้วก็ไม่ดื่มน้ำเมาด้วยดังนั้นเนี่ยคนที่ปรารถนา อยากมีความสุขนะก็ต้อง รักษาศีลแล้วก็ เชิญชวนคนอื่นเนี่ยให้มารักษาศีลตามตนเองด้วยนะ ในเรื่องของสุราปานวะนะ ก็มีพระอยู่รูปหนึ่งชื่อพระสาคตะเถระ สามารถปราบนางพญานาคปราบนาคพญานาคได้นะ แต่ท่านได้รับการถวาย เป็นสุราแล้วก็ได้ดื่มสุราเนี่ยจนมึนเมาในที่สุดนะจากนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ได้ทอดพระเนตรเห็นจึงได้บอกว่าการกระทำของท่านสาคตะเนี่ยไม่เหมาะสมไม่เหมาะควรนะ ไม่สมควรไม่ใช่กิจสมณะไม่ได้เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชน นะดังนั้นเนี่ยพระจึง ไม่ดื่มสุรานะตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะ ในเรื่องของปุญญาภิสันทสูตรนะดูก่อนภิกษุทั้งหลายห่วงบุญกุศล8ประการ นำสุขมาให้อารมณ์อันเลิศมีสุขเป็นผลเป็นไปเพื่อสวรรค์เพื่อสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจนั่นคือนะถึงระลึกนึกถึงพระพุทธพระธรรมและก็พระสงฆ์เป็นสรณะและทาน5ประการคือการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์งดเว้นจากการลักทรัพย์งดเว้นจากการประพฤติผิดในกามงดเว้นจากการพูดเท็จการดื่มสุรานะย่อมได้ชื่อว่าให้ความไม่มีภัยไม่มีเวรไม่เบียดเบียนแก่สัตว์หาประมาณไม่ได้นะ ในเรื่องของมหาปรินิพพานสูตรนะในเรื่องของอานิสงส์การรักษาศีลห้าคือย่อมได้โภคทรัพย์นะกิตติศัพท์ย่อมขจรกระจายมีความองอาจนะไม่เป็นผู้หลงตายเมื่อตายไปแล้วก็ย่อมมีสุคตินะ ส่วนว่าผู้ที่ทุศีล มีใจไม่ตั้งมั่นพึงอยู่ได้100 ปีความเป็นอยู่วันเดียวเนี่ยของผู้มีศีลมีฌานประเสริฐกว่าความเป็นอยู่ของผู้นั้นนั่นเองดังนั้นเนี่ยการที่เราได้นั่งสามารถรักษาศีลได้นะมีฌานได้นะ ย่อมประเสริฐกว่านะกว่าความเป็นอยู่ของผู้นั้นนะ ในอรรถกถาก็มีเหมือนกันนะองค์แห่งการฆ่าสัตว์มีชีวิตเนี่ยรู้ว่าสัตว์มีชีวิตมีจิตคิดจะฆ่านะพยายามฆ่านั้นสัตว์ตายด้วยความพยายามนั้นนะในสัมมาทิฏฐิสูตร องค์แห่งการรับทรัพย์ก็มีเหมือนกันนะ ในอรรถกถาธรรมสังคณีนะจิตตุปปาทกันนะ นั่นก็คือ องค์แห่งการลักทรัพย์นะรู้ว่าทรัพย์เนี่ยไม่เจ้าของนะรู้ว่าทรัพย์นั้นหวงนะมีจิตคิดจะลักพยายามลักทรัพย์นั้นแล้วก็ลักทรัพย์นั้นด้วยความพยายามนะองค์แห่งการประพฤติผิดในกามเนี่ย คือหญิงหรือชายเนี่ยไม่ควรละเมิดนะมีจิตคิดที่จะเสพเมถุนประกอบกิจในการเสพเมถุนแล้วก็ยังอวัยวะให้ถึงกันนะ ก็ถือว่าเป็นการผิดศีลนะ แล้วก็องค์แห่งการพูดเท็จนะคือพูดที่แบบเรื่องไม่จริงนะมีจิตคิดจะพูดให้ผิดจากความเป็นจริงนะแล้วก็พยายามพูดให้ผิดจากความเป็นจริงแล้วก็คนฟังเนี่ยเข้าใจความที่พูดนั้น นะส่วนองค์แห่งการดื่มน้ำเมาเนี่ยก็คือน้ำที่ดื่มเนี่ยเป็นน้ำเมามีจิตคิดที่จะดื่มแล้วก็พยายามดื่มนั้นแล้วก็น้ำเมาก็ล่วงพ้นจากลำคอไปนะ ก็ ทำให้เราผิดศีลนะอันนี้คือการวิเคราะห์ในเรื่องของศีลนะ ส่วนเบญจศีลนะในเรื่องของสิกขาบทที่1ก็คือการไม่ฆ่าสัตว์ สิกขาบทที่2ก็คือการไม่ลักทรัพย์สิกขาบทที่3นะก็คือการไม่ประพฤติผิดในกามสิกขาบทที่4ก็คือการไม่พูดปดสิกขาบทที่5ก็คือการไม่ดื่มสุราเมรัย นะจากในหนังสือเบญจศีลเบญจธรรมนะก็เดี๋ยวก็จะได้มาเล่าสู่กันฟังนะ ส่วน5ห้องนะที่หลวงพี่ได้พูดไปแล้วนะนั่นก็คือ5ห้องชีวิตเนรมิตนิสัยนะคือเราจะได้มีความเข้าใจถูกในเรื่องของนิสัยนะนิสัยดีเพราะคิดดีพูดดีทำดีนะโดยมีความเคารพอดทนและก็มีวินัยโดยผ่านห้องนอนห้องน้ำห้องอาหารแล้วก็ห้องแต่งตัวแล้วก็ห้องทำงาน นะ ในเรื่องของความดีสากลนะจากหลักการต้านภัยโควิด -19 ของวัดพระธรรมกายนะ นั่นก็คือหลักความดีสากล 5 ประการ 1ความสะอาดคือความไม่สกปรกไม่เลอะเทอะนะ 2ความเป็นระเบียบนะเป็นระเบียบเรียบร้อยหยิบง่ายหายก็รู้ดูก็งามนะ3สุภาพนุ่มนวลนะคือไม่รุนแรงหยาบคายไม่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกในทางที่ไม่ดีจัดระเบียบในการแต่งกายและวาจาได้นะ4นะการตรงต่อเวลาคือการทำงานกิจวัตรให้ตรงตามเวลาอย่างเหมาะสมนะ5คือการมีสมาธิก็หมายถึงการที่มีจิตใจจดจ่อมีสติตั้งมั่นกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงสิ่งเดียวนะจากพระครูสมุสิทธิ์สนิทวงศ์นะวุฒิวังโสนะ และขันทองวัฒนประดิษฐ์จากความดีสากล5ประการหลักการต้านภัยโควิด -19 ของวัดพระธรรมกายนั่นเอง นะจากวารสารสันติศึกษาปริทัศน์นะมตลปีที่8นะฉบับเพิ่มเติมนะ ในกลุ่มเป้าหมายของเรานะของวัดพระของหลวงพี่เองเนี่ยก็ตั้งใจไว้ว่าจะมีสาธุชนวัดพระธรรมกายไอจินะ ทุกๆคนเลยนะพื้นที่เป้าหมายก็จังหวัดไอจิที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นภาษาไทยนะ แล้วก็หลวงพี่ก็จะมี ท่านใดที่ได้รับพระของขวัญไปแล้วนะก็ให้กับผู้เข้าร่วมโครงการนะแล้วก็จะมีรางวัลพิเศษให้กับ3ท่านด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมา ติดตามรับฟังกันนะ วันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการในจิตอันเป็นบุญเป็นกุศลที่ทุกๆท่านได้มาฟังธรรมในวันนี้พร้อมกันนี้ก็ขอตั้งจิตอธิษฐานอาราธนาบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายพระอรหันตเจ้าทั้งปวงบารมีธรรมมหาปูชนียาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อคุณยายและบุญบารมีที่ทุกๆท่านได้สั่งสมอบรมมาดีแล้วตั้งแต่ในอดีตจบจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ขอให้บุญบารมีทั้งหลายเหล่านี้ จงประมวลรวมกันให้เป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยส่งผลดลบันดาลอภิบาลปกป้องคุ้มครองและรักษาให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขกายสบายใจคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นบุญเป็นกุศลก็ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จสมดังใจสมความปรารถนาจงทุกประการสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงมีผิวพรรณผ่องใสมีอายุขัยที่ยืนยาวนานให้มีทรัพย์สมบัติมากมายสมบัติจักรพรรดิตักชัยเท่าไหร่ไม่รู้จักพร่องบังเกิดขึ้นทุกภพทุกชาติให้เจริญยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติเมื่อถึงคราวเจริญสมาธิภาวนาก็ขอให้มีดวงตาเห็นธรรมได้เข้าถึงธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โดยง่ายบรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านทุกประการเทอญอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลั ง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้วันนี้ก็ ขอจบรายการนะในการ ฟังธรรมนะสำหรับวันที่6วันที่5 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ณ โอกาสนี้ สาธุ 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 เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้